คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เวลาลงมือทำอะไร คุณทำทำหยุดหยุดไม่ถึงเป้าหมายสักทีมันเป็นเพราะว่าเวลาที่เราตั้งเป้าหมายเป้าหมายเล็กจนเกินไปทำทำไปแล้วคุณก็รู้สึกแบบว่าไม่มีแรงเลยแบบทำทำหยุดหยุดนะเคล็ดลับก็คือคุณต้องตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่พอยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำธุรกิจนะคะ แล้วคุณตั้งเป้าว่าเฮ้ยจะได้เดือนสักสองหมื่นสามหมื่นนะคะ มีกำไรแค่นี้ก็น่าจะอยู่ได้เศรษฐกิจมันไม่ดีนู่นนี่คิดแบบนี้ แล้วอีกคนนึงนะคะ ตั้งเป้าหมายว่าปีนี้ฉันจะต้องได้ร้อยล้านสิบล้านยี่สิบล้านขึ้นไป คุณดูสองคนนี้นะใครจะมีแรงผลักดัน ใครจะมีพละกำลังที่จะลงมือทำมากกว่ากัน แน่นอนก็ต้องเป็นคนที่มีเป้าหมายใหญ่ถูกไหมคะ การตั้งเป้าหมายใหญ่ไม่ผิด การตั้งเป้าหมายเล็กก็ไม่ผิด แต่เวลาที่คุณตั้งเป้าหมายเล็ก และคุณทำมันได้มันน่ากลัวเพราะคุณจะติดอยู่ตรงนั้นนานมากๆ เคล็ดลับก็คือตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ รู้สึกมันให้ได้ว่าคุณอยู่ในจุดนั้น นึกภาพวันที่คุณประสบความสำเร็จวันที่คุณไปยืนอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณจะมีกำลังและแรงบันดาลใจในการลงมือทำทุกๆวัน ถ้าเพื่อนๆนะชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ แล้วทุกคนผ่านทุกอย่างไปได้นะคะครูแอมมี่เชียร์ค่ะบาย